ให้มีความพอดีอันนี้ไม่เป็นสติธรรมแต่ละคนโภชเนมัตตัญญุตามีประมาณในการขบกันฉันให้รู้จักวัดรู้จักปริมาณว่าตัวเองฉันประมาณไหนอันนี้มันเลยเป็นตัวสติสังหารกิเลสในความโลภ โลภในอาหารโลภในรสโลภในกลิ่นโลภในสีของอาหารความหมายนั้นเป็นกิเลสได้นี่นะ ถ้ามันมีความพอดีรู้จักขบฉันหรือว่ามีโภชเนมัตตัญญุตามันก็จะมีสติระลึกว่ากินประมาณนี้ทำอะไรมันเลยจะมีพอประมาณทุกเรื่อง พอประมาณยังไงพอดีเหมือนเราใส่เสื้อผ้ามีการวัดมีการตัดมีการตวงขนาดไหนขนาดไหนสวมใส่มันก็พอดีความเห็นอันอันนี้ก็เหมือนกันโภชเนมัตตัญญุตา อันเดียวกันการบริโภคอุปโภคบริโภคเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องนุ่งห่มทั้งทั้งหลายมีประมาณโภชเนมัตตัญญุตา ให้มีประมาณในการใช้การสอยรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์อย่าฟุ่มเฟือยอย่าสุรุ่ยสุร่ายอันนี้มันไม่ใช่ธรรมธรรมเหล่านี้แหละที่มันจะหนุนนำเข้าไปสู่ดวงจิตให้ผ่องแผ้วผ่องใสธรรมเหล่านี้แหละที่มันจะหนุนนำไปสู่การหลุดการพ้นจากจองจำอุปทานทั้งหลายที่มันฝังอยู่ในตัวจิตนั่นนะนี่แหละการสืบภพสืบชาติต้องสืบจากปัจจัยสี่จากเครื่องใช้ไม้สอยจากงานหยาบๆข้างนอกนี่เข้าไปสู่ดวงจิตดวงใจข้างในนั่นมันเป็นของง่ายเด้ทุกตัวจะไปประมาทมาดเด้ เอาเคยอยู่น้ำพอนะแม่อยู่ในแต่เคยตามนิสัยสันดานมักง่ายเฮ็ดตามใจเจ้าของ อยู่นี่คือเครื่องนุ่งห่มก็ให้มีหัวจักประมาณในการใส่การสอย เสนาสนะเพื่อสิได้อยู่เพื่อสิได้อาศัย ให้พวกเขามีสติคำว่าปฏิบัติภาวนาอย่าไปเบิ่งละเอียดหลายมันไปมองบ่เห็นให้แล้วเบิ่งคืออาจารย์สอนของหยาบๆของหยาบๆเครื่องใส่ไม่สอยอาการหมุนเวียนเปลี่ยนไปในความเป็นอยู่ประจำวันมันมีความเรียบร้อยเมื่อมีความเรียบร้อยมีความหมดจดสดใสมีขอบมีเขตมีเหตุมีผลในการดำรงในการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันสิเรียบร้อยตั้งแต่พื้นฐานพี่เด้ ทุกอย่างนะมันสิเป็นแบบนั้น มันสิเป็นการขจัดปัดเป่ากิเลสความขี้เธอมือลอยความอ่าบ่รอบรู้ในเรื่องนั้นนั่น ความบ่รอบรู้ในร่องเรื่องนั้นนั่นให้พวกเขาตั้งสติสติคือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวที่พร้อมประกอบชีวิตความเป็นอยู่ แม้กระทั่งไปใช้ชีวิตในฆราวาสคือกัน เออการใช้เอาธรรมนี่แหละเป็นใหญ่ เอาธรรมเมื่อเอาธรรมเป็นใหญ่ความประหยัด ประหยัดมัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทนในการดำรงตนในชีวิตความเป็นอยู่มันก็ง่ายไปหมดในความหมายง่ายไปหมดดิ ให้ซุ้มโตตั้งสติดีๆให้มีสติระลึกรู้ระลึกรู้ในการดำเนินในการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่ภายในวัดนี่ลูกชีน้อยนะเมื่อออกไปดำเนินชีวิตมันก็จังบ่มีการฟุ่มเฟือยบ่มีการขี่เธอโมลอยบ่สร้างปัญหาให้ผู้อื่น